สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องหวานจ่อยรีวิวนะคะ วันนี้หวานจะมารีวิว วิธีการเก็บเงินภายใน 2 เดือนให้ได้ 5,000 บาท ซึ่งวิธีนี้เนี่ยหวานทำมาแล้ว แล้วปรากฏว่าได้ผลจริงๆค่ะทุกคน เรามีเงิน 5,000 บาทใน 2 เดือน ไปดูกันเลยค่ะว่าหวานทำยังไง มาดูวิธีออมเงินของหวานกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ตะดานเห็นไหมคะ นี่เป็นตารางออมเงินของหวานเองนะคะ ซึ่งตารางเนี้ยมันจะมีช่องเก็บเงินอยู่ ซึ่งใส่เป็นตัวเลขไว้ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเงินอยู่ 5,000 บาทค่ะทุกคน นี่อย่างกับเขาไม่ได้กำหนดนะคะ หรือเราก็ไม่ได้กำหนดว่า วันหนึ่งเราจะใส่แค่ช่องเดียวไม่ใช่นะคะ ทุกคนอย่างหวานเนี่ย วันหนึ่งหวานมีเงินเก็บเยอะ มีเงินเหลือเยอะหวานก็ใส่ไปเลยหลาย ๆ ช่อง นี่ใส่จนครบนะคะ เราก็จะมีเงิน 5,000 บาทเลยค่ะทุกคน นี่คือเงินของหวานเอง เงินจากการที่เราไม่ซื้อเสื้อผ้า เราไม่กินขนมกระจุกกระจิกนะคะ นี่เราก็จะมีเงิน 2 เดือน 5,000 บาทเลยค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ วิธีเก็บเงินของหวานมันง่ายใช่ไหมคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปทำกันดูนะคะ มันง่ายมากๆ แค่เราวันนี้หยอด 50 บาท ก็กากบาทไป วันนี้มีเงินเก็บน้อยก็หยอดแค่ 10 บาท แล้วก็กากบาทไป ทำแค่นี้ทุกวันภายใน 2 เดือนค่ะ ทุกคนมีเงินเก็บตั้ง 5,000 บาท เราสามารถนำเงินนี้ไปซื้อของที่เราอยากได้แบบชิ้นใหญ่ ๆ ได้ด้วย มันดีมากเลยค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนไปลองทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้หวานไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย